ความดำริของคนผ่านพระพุทธภาสิตพิกษุผ่านย่อมปรารถนาความยกย่องอันไม่มีในตนปรารถนาให้มีบริวารแวดล้อมคือความเป็นใหญ่ในหมู่พิกษุปรารถนาความเป็นใหญ่ยิ่งในอาวาสและการบูชานับถือในธระกูลอื่นภิกษุผ่านชอบดำริว่าขอให้เครือขัาและบรรพชิตทั้งสองพวกจงเข้าใจว่า สิ่งต่างๆที่ทําเสร็จแล้วนั้นเพราะอาศัยเราผู้เดียวกิจต่างๆน้อยใหญ่จงขึ้นอยู่กับเราอยู่ในอํานาจของเราด้วยอาการอย่างนี้ความริษยาและมานะย่อมเจริญขึ้นอธิบายความพระอัฏฐกถาจารย์อธิบายไว้ดังนี้พระผานปราถนาความสรรเสริญอันไม่มีอยู่จริงในตนคือต้องการให้เขายกย่องแม้ซึ่งคุณธรรมอันตนไม่มีอยู่ เช่นเป็นผู้ม่มีศรัทธาไม่มีศีลสดับตรับฟังน้อยไม่สงัดชอบพลุกพล่านเกียดคร้านมีสติไม่มั่นคงใจไม่มั่นคงมีปัญญาซามไม่ได้เป็นขีนาศพแต่ปรารถนาให้เขายกย่องตนว่าเป็นผู้มีศรัทธามีศีลเป็นผู้สูตรเป็นผู้สงัดปรารบความเพียรมีสติมั่นคงมีจิตมั่นคงมีปัญญาเป็นพระขีณาศพ พระพานมีความอยากจัดว่าฉนัยหนอภิกษุในวิหารทั้งสิ้นพึงแวดล้อมเราถามปัญหาเราพระพานปรารถนาความเป็นใหญ่ในอาวาสจัดเสนาสนะดีๆสําหรับตนและพรกพวกของตนจัดเสนาสนะไม่ดีให้แกภิกษุอื่นอันไม่ใช่พวกตนมีภิกษุอาคันตุกะเป็นต้นพระพานไม่ปรารถนาไม่ต้องการการบูชาด้วยปัจจัยสี่ในสกุลแห่งมารดาปิดาของตน และในสกุลแห่งญาติของตนแต่ปรารถนาการบูชาในสกุลแห่งชนเ่าอื่นและปรารถนาให้ให้เขาให้แก่ตนเพียงผู้เดียวอย่าให้แก่ภิกษุอื่นพระพานมีความดำริว่าขอให้ครือข่ายและบรรพชิตจงเข้าใจว่ากิจต่างๆในอาวาสย่อมสำเร็จเพระาะอาศัยเราผู้เดียวและมีความต้องการอำนาจใหญ่ต้องการให้บรรพชิตและเครือหัาทั้งปวงอยู่ในอำนาจของตนเห็นตนผู้เดียวมีความสำคัญในกิจต่างๆ ด้วยประการด,ดังกล่าวมานี้ความร็สยยาและมานะย่อมเจริญเติบโตขึ้นแก่พระพานนั้นตัณหาความทยานอยากก็เจริญเติบโตขึ้นส่วนวิปัสสนามรรคและผลไม่เจริญขึ้นเลยมีแต่เสื่อมคำอธิบายของพระอธกถาาจารย์นับว่าแจ่มแจ้งพอแล้วจึงไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกพระพุทธภาษิตนี้พระาศาสดาตรัสที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปราบพระสุธรรมเถระมีเรื่องย่อดดังนี้เรื่องเกิดขึ้นในมัชิกาสัสนธนาครบจ,จ,จบที่เมืองสาวัตถีจิตจตะคหาบดีชาวเมืองมัชิกาสันเห็นพระมหานามหนึ่งในบรรดาพิสุปัญจวคีแล้วเกิดเรื่อมใสในอริยาบทของท่าน จึงรับบาตรนิมนต์เข้าไปในเข้าไปชันในเรือนของตนสดับธรรมกถาแล้วบรรลุโสดาปฏิผลเป็นผู้มีศรัทธามั่นคงหลังน้ำในมือของพระเถระถวายอุทยานชื่ออัมพาตะวันให้เป็นสังขารามจิตตคหาหบดีได้สร้างวิหารใหญ่วิหารหมายถึงที่อยู่ของพระในอุทยานไว้ต้อนรับสงฆ์ซึ่งมาจากสี่ทิศ ดังนั้นพระสุธรมเถระเป็นเจ้าอาวาสในมัชชิกาสันนั้นการต่อมาพระอัครสาวกทั้งสองได้สดับคุณนกถาพนานาความดีของจิตตะคหาบดีแล้วปรารถนาจะสงเคราะห์คหาบดีนั้นจึงไปสู่มัชชิกาสันคหาบดีทราบการมาของพระอัครสาวกแล้วไปต้อนรับในระยะทางครึ่งโยนให้พระอัครสาวกพักนวิหารของตนที่ อัมพาตกะวันทำอาคันตุกะวัดทุกอย่างแล้วอ้อนวอนขอฟังธรรมกถาพระสารีบุตรกล่าวว่าอาตมาภาพทั้งสองเหน็ดเหนื่อยเพราะมาจากทางไกลขอท่านจงฟังเพียงเล็กน้อยเถิดดังนี้แล้วกล่าวธรรมกถาเพียงเล็กน้อยก็หาบดีฟังแล้ววรรลุอนาคามิผลเขาอาราธนาพระเทระทั้งสองให้ฉันในเรือนของตนในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระเถระทั้งสองรับแล้วจึงปนิมนพระสุธรรมเถระเจ้าอาวาสพระสุธรรมโกรธว,ว่ามานิมนต์ตนภายหลังจึงไม่ยอมรับนิมนต์แม้อุบาสกจะนิมนต์ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ปฏิเสธเสีย,สยอุบาสกกล่าวว่าท่านจักปรากฏด้วยคำของท่านเองดังนี้แล้วหลีกไปในวันรุ่งขึ้นขหบดีจัดทานใหญ่ในเรือนตนเวลาใกล้รุ่งพระสุธรรมคิดว่าขหบดีจัก จัดสการะอย่างไรหนอเพื่อพระอครสาวกทั้งสองเราจักไปดูได้ถือบาทและจีวรไปยังเรือนของของกาหาบดีตั้งแต่เช้าตรู่กหาบดีนิมนต์ให้นั่งก็ไม่นั่งบอกว่าจะเที่ยวบินทบาทฉันแล้วตรวจดูสัการะทายธรรมใครจะเสียสีถึงชาติตะกูลของกาหาบดีจึงกล่าวว่ากหาบดีสาการะทายธรรมของท่านนั้นล้นเหลือยังขาดอยู่อย่างเดียวเท่านั้น อะไรเล่าพระคุณเจ้าขนมแดกงาข้าบบีจิตะข้าบบีฟังแล้วรู้ว่าพระสุธรรมกระทบตนในเรื่องชาติตระกูลจึงกล่าวว่าพระสุธรรมนั้นเป็นผู้กล้าเพียงดังกาไม่มีมัญญาและสมบัติผู้ดีพระสุธรรมกโกรธบอกคืนอาวาสแล้วหลีกไปคือไม่ยอมรับเป็นเจ้าอาวาสในอารามที่จิตะข้าบบดีสร้างพระสุธรรมไปเฝ้าพระศาสดา กราบทูลเรื่องราวทั้งปวงให้ทรงทราบพ,พระพุทธองค์ตรัสว่าจิตตะขหาบดีเป็นผู้มีศรัทธาเรื่อมใสเหตุไรเธอจึงด่าเขาด้วยคำเลวทรงปรับโทษพระสุธรรมนั้นรับสั่งให้สงลงปฏิสารานิยกรรมแก่เธอคือทำให้ระลึกถึงความผิดของตนผู้เขียนแล้วให้กลับไปขอโทษจิตตะขหาบดีแต่ขหาบดีไม่ยอมยกโทษให้จึงเกอ้อเขิน กลับมาสู่สำนักของพระศาสดาอีกพระพุทธองค์ทรงทราบเหมือนกันว่าข้าหบดีจะไม่ยกโทษให้แต่ทรงประสงค์จะทําลายความกระน้่งเพราะมานะของพระสุธรรมจึงรับสั่งให้กลับไปอีกพระสุธรรมต้องเดินทางอีกสามโยต์พระศาสดาไม่ได้ตรัสบ,บอกอุบายที่จะให้ข้าหบดียกโทษให้เมื่อพระสุธรรมกลับมาในครั้งหลังทรงทราบว่าทิฏฐิมานะของพระสุธรรมสิ้นแล้วจึงทรงมอบภิกษุ อนุทูตร,รูปหนึ่งอนุทูตคือตัวแทนเจรจาความเพื่อให้ตกลงกันได้ผู้เขียนให้ไปกับพระสุธรรมและตรัสสอนพระสุธรรมด้วยพระพุทธพจน์ว่าสมณะไม่ควรมีมานะและความริษยาว่าวิหารของเราอุบาสกอุบาสิกาของเราเมื่อทำดังนี้กิเลสย่อมเจริญขึ้นเป็นต้นและได้ตรัสพระคาถาซึ่งในยกขึ้นกล่าวแต่เบื้องต้นนั้นแล้ว พระสุธรรมฟังพระโอวาทแห่งพระาศาสดาแล้วถวายบังคมลูกจากอาสนะกระทําประทักษิณแล้วไปหาจิตตะขาหาบดีกับภิกษุอนุทูตนั้นโปรงอาบัตต่อหน้าของจิตตะขาหาบดีขอให้อุบาสกยกโทษให้อุบาสกยกโทษให้และกล่าวว่าหากโทษของเขามีอยู่ก็ขอให้พระสุธรรมยกโทษให้ด้วยเรื่องก็สงบลงพระสุธรรมนั้นปฏิบัติตามพระโอวาทที่พระาศาสดาประทานแล้ว ล่วงไปเพียงสองสาวันเท่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสามพิทาฝ่ายกิตตค้หบดีคิดว่าเราได้บรรลุโสดาปฏิผลและอนาคามิผลโดยที่ไม่ได้เคยฝ้าพระศาสดาเลยเราควรไปฝ้าพระศาสดาดังนี้แล้วเตรียมของเป็นอันมากพร้อมด้วยอุบาสกบริวารห้0รอุบาสิกาห้าร้และมีภิกษุภิกษุณีเพศละห้าขออาศัยไปด้วย ไปเฝ้าพระศาสดาณเชตวันมหาวิหารพระศาสดาตรัสพระอานอนท์ว่าเมื่อจิตตะขหบดีมาไหวเราวันนี้จกมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคือจะมีฝนดอกไม้ห้าสีตกลงด้วยอนุภาพบุญของอุบาสกนั้นมหาชนได้ทราบข่าวนั้นจึงพากันมาคอยดูอยู่เป็นอันมากแน่นขนาดทั้งสองข้างทางคนทั้งหลายได้นำบรรณาการมาเพื่อขหบดีนั้น ขณะที่เข้าเฝ้าพระาศาสดาฝนดอกไม้ห้าสีก็ตกลงเสียงชโยโห,โหร้องกึกก้องไปทั่วบริเวณน,นั้นขหาบดีอยู่ในสำนักพระาศาสดาเดือนหนึ่งได้เลี้ยงภิกษุส,สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขมีคนนำของมาช่วยมากมายจนของที่จิตตะขหาบดีเตรียมมาสำหรับรีรยงพระหนึ่งเดือนนั้นเหลือและได้ถวายไว้ที่วัดเชตวันทั้งหมดพระอานนทูลถามพระาศาสดาว่าจิตตะขหาบดีมีบริวารมาก มีคนเคารพนับถือและยกย่องมากมีสักการะมากเฉพาะเฉพาะเมื่อมาเฝ้าพระองค์เท่านั้นหรือหรือเมื่อไปที่อื่นก็ได้รับการบูชาสักการะชนีเหมือนกันพระศัสดาตรัสตอบว่าดูก่อนอานน์จิตตาขาบดีนั้นมาสู่สำน,นักของเราก็ตามไปที่อื่นๆก็ตามสักการะสำม,มาณะย่อมเกิดขึ้นในที่นั้นเพราะเขาเป็นผู้มีศรัทธามีศีลสมบูรณ์มียศและมีโภคะ พระอานนทูลถามถึงปุปกรรมของจิตตะคหาบดีพระศาสดาตรัสเล่าว่าจิตตคหาบดีนี้มีบุญญาธิการและอภินิหารอันได้ทําไว้แล้วแทบบาดมูลแห่งพระผู้มีพระภาคพระนาวา่าปุทุมุตระพ่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์เป็นเวลานานต่อมาในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามวา่ากัสสบเขาได้เกิดเป็นพรานเนื้อวันหนึ่งขณะฝนตกเขาถือหอกออกป่าเพื่อล่าเนื้อ ตรวจดูหมู่เนื้ออยู่เห็นภิกษุรูปหนึ่งนั่งคลมุมศีรษะอยู่ที่เงื่อมแห่งหนึ่งมีจิตเลื่อมใสรีบกลับไปยังเรือนให้คนปิ้งเนื้อและหุงข้าวโดยเร็วเมื่อเห็นภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัดรูปอนอื่นอีกก็รับบาตรนิมนต์ให้นั่งแล้วสั่งคนอื่นให้เลี้ยงดูส่วนตนรีบเตรียมอาหารคือเนื้อปิ้งและข้าวใส่ตะกร้าแล้วเดินไปเพื่อถวายพระในป่าเก็บดอกไม้ในระหว่างทางไปบูชาด้วย เขาถวายอาหารแล้วอธิษฐานว่าด้วยอานิสงส์แห่งอาหารและการบูชานี้ขอบรรณาการจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและดอกไม้ห้าสีจงมาเกิดมีในที่ที่ข้าพเจ้าไปแล้วเขาบำเพ็ญกุศลจนตลอดชีวิตเกิดในเทวโลกฝนแห่งดอกไม้ทิพย์ก็เกิดขึ้นเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ฝนดอกไม้ก็ตกในวันที่เขาเกิดเมื่อมาที่นี้มาเฝ้าพระศาสดาบรรณาการเกิดขึ้นแก่เขาเป็นอันมาก ผลแห่งดอกไม้ห้าสีก็ตกลงเพราะผลแห่งกรรมอันเขาทำแล้วในกนะัน